คือท่านเนี่ยลงไปในพื้นที่ภาคเหนือนะคะนะแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
รุดไปเชียงรายด้วย
ค่ะ
ไปดูในเรื่องของชาติพันธุ์ แล้วก็ไปสืบเนื่องเรื่องนี้แหละ เรื่องโรงพยาบาลนี่แหละในพื้นที่นะคะ
อา ค่ะ
ก็เลยได้
อืม
โอกาสเนี้ยท่านนายกก็เลยพูดถึงนิดนึงนะก็คือหลังจากที่ท่านไปนะคะเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการอีก 72 แห่งด้วยกัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้นะคะ ก็บอกว่าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานี่แหละนะคะซึ่ง1ใน
ค่ะ
10 โรงพยาบาลของรัฐบาล ที่น้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อืม
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ ที่พระองค์ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่กินดีอยู่ดี สุขภาพของประสบกนิกรก็ต้องดีตามไปด้วยนะรัฐบาลก็เลยมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ยกระดับให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่มีอยู่ในหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยแหละนะคะ
อืม
โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลชัยพัฒน์สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 36 แห่งทั่วประเทศค่ะ ด้วยการยกระดับคุณภาพการให้บริการ การแพทย์ขั้นพื้นฐานในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ฟื้นฟูสมรรถนะ ฟื้นฟู สถานภาพ เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูสภาพนะ แล้วก็ประคับประคองแบบบูรณาการ
ค่ะ
17 แห่งด้วยกัน ยกระดับ ชุมชน
อืม
ที่ต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่พื้นฐาน โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การบริการทางการแพทย์ ทุติยภูมิ แล้วก็การยกระดับบริการอุบัติเหตุ เหตุฉุกเฉินต่างๆ และผู้ป่วยใน 4 แห่งโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชสระแก้วก็เป็นหนึ่งในโครงการยกระดับ การดูแลสุขภาพชุมชนนะคะ เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไปค่ะ